ชเต้วันนี้เราจะมา ถ่ายวิดีโอ Justice League นะครับ
Unlimited ด้วย
ใช่
ยังมีเวลานะมอตัน จะไม่ให้พ่อตรวจให้จริงเหรอ
แช็กว้าว
จริงสิครับ
อีดีดิ
แต่ถ้าพ่อรู้สึกไม่ดีแล้วก็อย่าคิดมาก เหมือนที่นั่นจะเต็มแล้วไว้มาใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน
อย่าลืมนะครับ
แกเป็นใคร
โปรดใช้ภัตตาคารและอาหารการเวลา
อะไรเนี่ย อยู่จะมา
และอาคารและจักรยานในการรับชมด้วยนะครับ
แรกนี้เพื่อหัวเสียงดังไหม
สั่งให้ปล่อยไง
เพิ่มเสียงเหรอ เพิ่ม
ถ้าไม่ยอม งั้นก็ไปนั่งประจำที่ของนายได้
จะให้เรียกนายว่าไง
ฉันชื่อแฟลก ผู้พันแฟลก
แฟลกเหรอ
แฟลต
ผู้พันด้วย อำกันหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนจะทำอะไรโง่ๆนะถามหน่อยนะ ได้ยินไหม
ก็ดี ผักต้มน่ะต้มจนเปื่อยไปหน่อยแต่น้ำพริกปลาทูสุดยอด
ก็ใส่ระเบิดจิ๋วไว้ด้วยไงเล่า
ว่าไงนะ
ถูกต้อง ขืนพยายามหนีแล้วก็นายจะต้องหนีไปในสภาพแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยทีเดียว
โอ้โหนี่อยากให้อยู่ด้วยถึงก็ต้องลงทุนขนาดนี้เชียว นี่ต้องการอะไรกันนะ
โอกาสรับใช้ชาติสำหรับขี้คุก
ขำๆให้ไปฆ่าใคร
ถ้าแผน work ก็ไม่ต้องฆ่าแต่ถ้าเกิดไม่คุณจะต้องยืมทักษะในการเอาตัวรอดนายมาใช้
คืออะไรวะ
เรื่องไม่มีอะไรจะเสียนี่แหละถนัด งานนี้ท่าทางไม่ค่อยสะอาดซะแล้ว
แค่งัดแงะเข้าไปเอาของนิดหน่อยเรื่องหมูหมู
ได้
ที่ไหน
จะให้งัดที่ไหน
ฐานสภายุติธรรม
ฮะ ว่าแล้ว
อยากพลีชีพเพื่อชาติมานานแล้ว
หลังจากที่เป็นโฆษณานะครับเราก็จะมาเล่นกันดีกว่า ไม่โฆษณานี่หว่า Justice League Unlimited แม่งนมยาม <laughs> มันหายไปสองนาทีแล้วเนี่ยมันจะไม่กินการอัปเดตหรอ มันจะอัปเดตนานเนี่ยนะ ว้าว ว้าว จะถ่ายจนจบเลยเหรอ
ไอ้บ้า
มันจะ4 นาทีเลยเด้ถ้าถ่ายจบนะ ตึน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  ตึนตึนตึน ขี้เกียจถือแล้วพี่หนึ่งถือไหม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
Justice League Unlimited คุย